วันนี้จะพามาดูเกษตรข้างบ้านนะครับ ทำแบบค่อนข้างจะครบวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงเห็ดนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนางรมนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นเห็ดนางฟ้าครับ เห็ดนางรมจะลงหกร้อยก้อนนะครับ นี่ครับ เราทำพอได้ ไว้ทำกับข้าวกินที่บ้านนะครับ จะทำเมนูได้หลากหลายมากเลยครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นเห็ดนางฟ้าครับ เห็ดนางฟ้าก็เก็บได้นะครับ บานใหญ่เท่าแก้วน้ำนี่ถือว่าเก็บได้แล้วนะครับ นี่ครับใหญ่ดอกเล็กๆกำลังขึ้นมาเยอะเลยครับ ผมจะพามาให้อาหารไก่นะครับ เลี้ยงไก่อยู่ประมาณสิบสองตัวครับ นี่ครับ เราก็จะกินนี่ครับ มีน้ำ น้ำให้ไก่กิน นะครับ นี่จะเป็นที่ไก่ไข่นะครับ สิบสองตัวนี้จะได้ ประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด สิบสองฟองครับ บางวันก็สิบฟอง บางวันก็สิบเอ็ดฟอง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้เขาจะไข่ในโอ่งเลยครับ โอ่งนี้ก็สองฟองครับ โอ่งนี้ก็สองฟอง ส่วนฝั่งนี้ผมกำลังเลี้ยงปูนานะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ ฝั่งนี้เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าผมแยกตัวผู้ออกแล้ว มีตัวเมีย หกตัวครับ ฝั่งนี้ตัวผู้หก ทำไมแยกเลยครับ เพราะว่า ตัวเมียนี้เริ่มไข่แล้วครับ ไข่เหลืองเต็มท้องแล้ว อีกสักสองสัปดาห์ก็น่าจะ ลูกก็จะตัวดำแล้วครับ ผมขอเปิดดูนิดนึงนะครับ นี่ครับ เขาจะหลบใต้กระเบื้องนี่ครับ อากาศร้อนเขาก็หลบอยู่ในนี้นะครับ คือผมจะไม่จับเขานะครับ เพราะว่าเขากำลังตั้งไข่นะครับ ตอนฝั่งนี้ก็เป็นปลาดุกนะครับ นี่ก็ให้หัวอาหารนะครับ นี่ครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุยครับ เลี้ยงประมาณร้อยตัวต่อวงบ่อหนึ่งครับ อันนี้ก็เลี้ยงก็ขายง่ายหนึ่งนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนก็ได้ขายแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่ครับ ยังเล็กๆอยู่นะครับกำลังโตครับ หอยใหญ่หอยเล็กก็มีหมดนะครับ นี่ก็เลี้ยงหอยเหมือนกันครับ หอยเชอรี่ อาหารก็เป็นพวก ใบคะน้าเม็กซิกันนะครับ หรือว่าถ้าเรามีเศษผักเศษหญ้าเศษผักตบผักบุ้งอะไรก็กินนะครับ นี่เป็นมะเขือเทศนะครับ ลูกกำลังโตเลยครับ ลูกใหญ่แล้วครับ ลูกเท่าหัวแม่มือแล้วครับ ต้นใหญ่แล้วครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสาระแหน่ครับ ส่วนมาฝั่งนี้ก็เป็นปลาหมอครับ ผมจะให้อาหารดูนะครับ นี่ก็พร้อมขายแล้วครับ อายุจะเข้าสี่เดือนแล้วครับ ก็ครับเป็นให้เป็นหัวอาหารเม็ดครับ เป็นหัวอาหารปลาดุกเม็ดกลาง บ่อนี้ก็เข้าห้าเดือนแล้วตัวใหญ่แล้วครับ ตัวจะสามนิ้วสี่นิ้วแล้วครับ นะครับเขาจะขึ้นกิน เสียงดังมากเลยครับเพราะว่าปลาตัวใหญ่ นี่พร้อมขายแล้วตอนนี้ปลาหมอก็ โลละแปดสิบนะครับ นี่ครับมีแทบจะครบทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นปลาดุกครับปลาดุกในโอ่ง ส่วนแปลงที่ผมทำค้างไม้ไว้นี่เป็น ถั่วพูนะครับ พอดีเพิ่งปลูกครับ ยังไม่มีนะครับ ต้นนู้นก็สามต้นนู้นก็เป็นต้นมะเขือพวงครับ นี่ต้นมะละกอต้นตะไคร้ครับ พืชผักสวนครัวก็แทบครบทุกอย่างเหมือนกันครับ ไก่บ้านก็เลี้ยงนะครับ ไก่บ้านก็เลี้ยง ครับ มีต้นมะนาวด้วยครับ ไก่บ้านก็ ราวสักห้าสิบตัวครับได้อยู่ครับ นี่ก็เป็นมะนาว ออกตลอดนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เป็นมะนาวพ่อตาปลูก ลูกดกนะครับ ดูนะครับกำลังโตเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นคะน้าเม็กซิกันนะครับ เอาไปลวกไปนึ่ง ก็อร่อยนะครับ ต้มใส่มาม่าก็ได้นะครับ อร่อยมากเลยครับ ใบนี้แหละครับ ที่ผมเอาไปให้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่กินดีนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ